อันตัมยังมังคลาสุตปาปาทังพนามะเสทาหุเทวามนุษาจะมังคลานิอาจินตะยุงอากังขมานาโสธานังพรูหิมังคลามุตตะังเทวดาองค์หนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หมู่เทวดาและมนุษย์มากลายมุ่งหมายความเจริญก้าวหน้าได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้วขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลนั้นสูงสุดเถิดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบดังนี้ว่าอาเทวนาจะาลานางการไม่คบคนผ่าน ปันทิตานันจะเสวนา,าการคบบัณฑิตภูชาจะปูชนิยานังการบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชาเอตัมมังคลลบมุตตะมังกิจตามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดปาติรูประเทสวโสโาา การอยู่ในประเทศอันสมควรปุเปจากาตาปุญญาตาการเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อนแล้วอาตาสัมมาปณนิธิจาการตั้งตนไว้ชอบเหตมัมมัมงคลมุตตาังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจาการเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสิปัญจาการมีศิลปะวิทยาวินโยจะสุสิกิโตวินัยที่ศึกษาดีแล้วสุภาสิตาจยาวาจาวาจาที่เป็นสุภาสิตเอตัมมังคลมุตตมัง กิจสิอย่างนี้เป็นมงคลน,นันสูงสุดมาตาปิตุอุปธานางังการบำรุงเรียงมารดาบิดาปุตตธารา,าสังฆโหการทรงเคราะห์บุตรและภรรยา อนนาณาคุลาจักามันตาการงานที่ไม่ยุ่งเยิงสักสนเอตัมมังธาลมุตตังกิสามอย่างนี้เป็นมงคลนาน,นสูงสุดทานันจาการบำเพ็ญทานธรรมจริยาจาการประพฤตธรรม ยาตะกานันจะสั้างขาโหการทงเคราะห์ม่ญาตอานวาวจานิกรรมมานีการงานอันปราศจากโทษเอตัมมังคลามุตตะมังคิสี่อย่างนี้เป็นมงคลนั้นสูงสุดอารติวิรติปาปาการงดเว้นจากบาปกรรม มัจปานาจะสัญญโมการเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมาอัปมมาโทจะทำเมสุการไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเอตัมมังคะละมุตตาบังกิจสามอย่านี้เป็นมงคลนาน,นสูงสุด คาระโวจาความเคารพอ่อนน้อมนิวาโตจาความทอมตัวไม่เยอะหยิงสันตุทิจาความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่กาตันยุตาความเป็นคนกาตันยุ ตาเลนะธรรมสวนงังการัวธรทำตามการเอตัมมังคลมุตะมังอีท่าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดทันตีจาความอดทนโสวจัสตาความเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายสามนานันจทัสตัง การพบเห็นสม,มาณาผู้สงบจากกิเลสกาเลนธรรมสาสักช,ชาการสนทนาธรรมตามการเอตัมมังคลมุตตะมังกิสีอย่างนี้เป็นมงคลน้นสูงสุดตาโปจาความเพียรเผากิเลสประมจริยันจาการประพฤติพรหมจัรย์ อริยสัจนาัสานังการเห็นอริยสัจนิพานนาสชิกิริยาจาการทำพระนิพพานให้แจ้งเอตัมมังคลมุตตะมังกิดสี่อย่างนี้เป็นมงคลนานสูงสุดพุทธสโลกธรรมเมหิตตังยัสตนกรรมปติ จิตของผู้ใดอันโลกกระทำทั้งหลายถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหวอาโศกังเป็นจิตไม่เศร้าโศกวิราชังเป็นจิตไรทุลีกิเลสเขมังเป็นจิตอันกระเสมสารเอตัมมังทลมุตตะมังกิสียานีเป็นมงคลน,นานสูงสุด เอตาทิสานิกตาวา,าสัสปะรมปราชิตาสาธาตโสทิงคัดชันตีตานเตสังมังทลามุตตะมันตีมูเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทําม,มงคลทั้งสามสิบแปดประการเหล่านี้ให้มีในตนแล้ว จึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงความสวัสดีในทุกสถานทั้งหมดนี้เป็นมงคลคือเหตุให้ถึงความเจริญก้าวหน้าอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้อีสีด้วยประการชนนี้แล